สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณี ทัยคุปต์ เป็นครูนอกประจำการ
รู้สึกอย่างไรที่ได้เข้าร่วมงานวันครูในปีนี้ และมองว่าวันครูมีความสำคัญยังไงสำหรับคุณคะ
ในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานวันครูในปีนี้นะคะ เพราะว่าคำว่าครูมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าครูเปรียบเสมือนคนสร้างชาติ เพราะว่าครูนั้นจะต้องอบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต แล้วก็จะได้สร้างชาติในอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมงานวันครูของศึกษาธิการจังหวัดในวันนี้ค่ะ
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ มีสิ่งใดที่คุณประทับใจมากที่สุดในวันนี้คะ
สำหรับวันนี้ที่ได้เข้าร่วมงานวันครู ก็รู้สึกประทับใจเพราะว่ามีคณะครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าครูเนี่ยสำคัญนะคะคุณครูก็ตระหนักในความสำคัญของวันครูนะคะก็มาร่วมงานกันเยอะก็รู้สึกประทับใจในสำหรับงานในวันนี้นะคะแล้วก็มีการศึกษาธิการจังหวัดมีการแต่งสถานที่นะคะให้ความสำคัญกับสถานที่นะคะมี backdrop เพื่อให้คุณครูได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เห็นคุณครูเข้าร่วมงานหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะคะก็รู้สึกประทับใจค่ะ
คุณคิดว่าวันครูช่วยสร้างแรงบันดาลใจหรือความตระหนักในบทบาทของครูในสังคมได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับงานวันครูนะคะก็มีความสำคัญเพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้กับคุณครูว่าครูสำคัญนะเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นครูก็ต้องทำบทบาทหน้าที่ให้สมบูรณ์ในการอบรมสั่งสอนนะคะในเรื่องของความรู้เด็กๆหาความรู้ที่ไหนก็ได้ในทุกๆที่แต่ในเรื่องของการอบรมสั่งสอนนะคะคุณครูจะต้องเน้นย้ำซ้ำเตือนในเรื่องของการอบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีซึ่ง AI ทำไม่ได้ค่ะต้องครูเท่านั้นที่จะเป็นผู้อบรมสั่งสอนโดยเฉพาะอุปนิสัยนะคะให้เด็กๆเป็นคนดีซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
มีอะไรอยากฝากถึงผู้จัดงานนี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับงานการจัดงานวันครูในวันนี้นะคะผู้พาเป็นเจ้าภาพนะคะต้องขอขอบคุณที่ยังให้ความสำคัญกับงานวันครูซึ่งควรจะมีการจัดให้อีกต่อๆไปในอนาคตนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่จะให้ลูกศิษย์นะคะระลึกถึงคุณครูที่เราได้เติบโตมาแล้วก็มีหน้าที่การงานในวันนี้ก็เพราะว่าคุณครูเป็นผู้ชี้แนะส่งเสริมนะคะให้พวกเรานะคะมีวิชาความรู้มีอุปนิสัยมีคุณลักษณะที่ทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตได้ใน วิถีชีวิตประจำวันนะคะ ก็อยากจะให้ทางจัดต่อไปนะคะ แล้วก็ให้ส่งเสริมคุณครูที่มีผลงานนะคะ ในส่วนของในด้านต่างๆ ก็อยากจะให้ทางคุรุสภาเนี่ยส่งเสริมคุณครูนะคะ แล้วก็มา เชิดชูเกียรตินะคะ ในการจัดงานวันครูในทุกๆปีค่ะ
ในมุมมองของท่านที่ผ่านมาคุรุสภาจังหวัดมีความสำคัญยังไงบ้าง หรือมีข้อเสนอแนะให้กับคุรุสภาหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะ ในมุมมองของดิฉันนะคะ ในการจัดงานของคุรุสภานะคะ คุรุสภาก็ให้ความสำคัญแล้วก็มี ส่วนในการขับเคลื่อนส่งเสริมนะคะ การประกอบวิชาชีพของครูให้เจริญก้าวหน้านะคะ ช่วยส่งเสริมพัฒนาในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้คุณครูได้มีจรรยาบรรณแล้วก็ให้ปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพครูนะคะ แล้วก็ให้ความสะดวกในเรื่องของการที่จะติดต่อประสานงานให้กับคุรุสภาในส่วนกลางนะคะ ซึ่งคุรุสภาจังหวัดก็มีบทบาทในการสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนงานของสภาส่วนกลางนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ควรจะทำหน้าที่ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูในส่วนภูมิภาคค่ะ
ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง